อันนี้ก็เป็นปลาชุดแรกนะครับ ที่ผมตกมาได้เมื่อวานทำเสร็จแล้ว ก็อันนี้เอาออกมาจากฟรีซนะครับ ว่าจะมาลองชิมดูก่อนชุดแรกนะครับ อันนี้เดี๋ยวทำอาหารกิน ก็ใส่หม้ออบลมร้อนนะครับ ผมไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาทอดเลยนะครับ เปิดเครื่อง เลือกไปที่ ปลา เอ้ย เดี๋ยว ปิด เลือกไปที่ปลา ปลา ปลา ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ระยะเวลา สิบห้า นาทีจะไหม้ไหมเนี่ย ไม่น่าไหม้ น่าจะกำลังเกรียม <laughs> น่าจะพอดีแหละ อ่ะ สตาร์ท อ่ะ เดี๋ยวเป็นไง เดี๋ยวมาชมกันอีกที อ่า โอเค เดี๋ยวมาดู ตอนนี้มันเสร็จละ ไหม้หรือเปล่า แตนแตนแตน แตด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 อือหือ เป็นไง น่ากินไหมจ๊ะ อืม อีกสักรอบดีไหมเนี่ย อยากให้มันแบบกรอบกว่านี้ อีกสักรอบดีกว่า เนี่ย แต่น่าจะได้ละ อีกนิดนึง อีกนิดนึง เอาอีก ปลา อีกนิดนึง เดี๋ยวมาอีกรอบนึง มา ตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะได้ที่แล้วล่ะ ปลามันตัวเล็กด้วย เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน เอาละ ได้ที่แล้วอย่างเงี้ย แต่ปัญหาคือจะเอาอะไรจับ โอ้ย ร้อน อืม กรอบกรอบ โอ้ย โอ้ย โอ้อืม อันนี้ โอ้ย มันเป็น หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวร่วง อันนี้ดีกว่า เพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินน้ำมันนะครับ กินแล้วเลี่ยน อุ้ย ร้อนร้อน โอเค ไอเหมียวมันมารอแล้วนะครับ ไอเหมียวอะเหมียวอะน่ะร้องละร้องละ ร้องละ หืมหืม ร้องเหรอเหมียว เนี่ย เนี่ยปลามึงอยู่นี่ เนี่ยปลามึงอยู่นี่ เห็นไหม เนี่ยปลาของมึง